สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับประจำวันพุธที่ 20 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่ามีอำนาจไม่ต้องกลัวกฎหมายไทยและตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ กฎหมายไทยเรามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับใช้บังคับแล้วก็ควบคุมคนไทยทุกคนได้ จริงหรือเปล่า นี่เป็นคำถามครับ เป็นคำถามที่คนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยถามกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คงจะถามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตราบใดก็ตามที่คนไทยอีกจำนวนไม่น้อย ไม่เชื่อมั่นในความยุติธรรมของผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเรา ทำไมล่ะครับ ทำไมคนไทยบางคนโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจเงินและมีอำนาจรัฐเนี่ยพอทำผิดกฎหมายแล้วไม่โดนลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม แล้วทำไมบางคนที่ทำผิดในลักษณะเดียวกันแต่กลับถูกลงโทษถูกจองจำ ตกลงและความยุติธรรมและก็กระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ในลักษณะแค่เป็นการเลือกปฏิบัติสำหรับคนบางคนเท่านั้นเอง คำว่าคุกไทยมีไว้ขังหมา คุกไทยมีไว้ขังคนจน เป็นคำที่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเชื่อว่าเป็นความจริงนะครับ แม้อาจจะมีคนรวยบางคนต้องติดคุกไปบ้างแต่ก็ติดอยู่เพียงไม่นานเท่านั้นแหละครับแต่คนที่จนมากๆซึ่งไร้อำนาจต่อรองไร้พวกไร้พ้องไร้เส้นสายกลับจะต้องไปอยู่ในคุกจนบางคนเนี่ยต้องตายในคุกก็มี และทำไมคนบางคนได้รับอภิสิทธิ์อย่างชนิดที่ไม่นำพาต่อหลักความยุติธรรม บางคนทำผิดกฎหมายร้ายแรงนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกที่กินบ้านกินเมืองทั้งหลายเนี่ยแต่กลับ ถูกลดหย่อนโทษอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เพราะบางคนโกงบ้านกินเมืองบางรายเนี่ยไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวทั้งที่ศาลเนี่ยพิพากษาว่าต้องโทษจำคุกเป็นเวลาหลายปีนะครับ แต่เมื่อคนโกงบ้านกินเมืองแล้วหนีคดีอาญาไปร่อนเร่อยู่ในต่างประเทศแถมยังไปปลุกระดมให้คนไทยเนี่ยลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากันเป็นประจำแล้ววันหนึ่งเมื่อคนโกงบ้านกินเมืองสามารถกุมบังเหียนการเมืองไทยได้ ก็กลับไม่ต้องได้รับโทษใดๆแม้แต่น้อย เมื่อบ้านเมืองไทยเราเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วจะให้ใครหน้าไหนเคารพกฎหมายไทยแล้วครับ แล้วจะมีใครเชื่อถือหรือครับว่าประเทศไทยเรายึดมั่นในหลักนิติรัฐเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยคนไทยทุกคนก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าคนทำผิดร้ายแรงต่อบ้านต่อเมืองแต่กลับไม่ต้องรับโทษทัณฑ์แถมยังได้รับความเกรงอกเกรงใจราวกับเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลให้กับบ้านเมืองซะอย่างนั้นแหละครับ ทำไมคนป่วยสาหัสที่เป็นคนจนเนี่ยไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีพวกไม่มีพ้องไม่มีอำนาจรัฐและอำนาจเงินหนุนหลังถึงต้องทนทุกข์อยู่ในห้องขัง และทำไมกรมราชทัณฑ์ไม่ส่งตัวนักโทษที่มีฐานะยากจนเหล่านี้แต่เจ็บป่วยเข้าขั้นวิกฤตเนี่ยไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการรักษาที่ดีกว่าโรงพยาบาลของรัฐ หรือว่าของกรมราชทัณฑ์ล่ะครับ และทำไมนักโทษบางคนเนี่ยถึงได้รับอภิสิทธิ์ล้นเหลือทั้งที่ทำผิดอย่างร้ายแรงแต่กลับไม่ต้องติดคุกแถมยังสามารถไปนอนอยู่นอกคุกได้อีกต่างหาก เรื่องแบบนี้ แม้ว่ากรมราชทัณฑ์จะพยายามบอกว่ากรมให้ความเป็นธรรมกับคนคุกทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแต่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ไม่มีใครเชื่อคำอ้างของกรมราชทัณฑ์เป็นอันขาดเพราะคำอ้างเนี่ยมันขัดแย้งกับความเป็นจริงอย่างที่สุดยังไงล่ะครับ และความจริงที่สังคมได้ประจักษ์ก็คือนักโทษคดีร้ายแรงซึ่งเป็นผู้ที่บ่อนทำลายประเทศชาติแต่กลับไม่ต้องรับโทษใดๆทั้งสิ้น ในคุกก็ไม่ต้องอยู่อีกต่างหากพูดให้ตรงประเด็นแบบสุดๆเนี่ยนะครับก็คือไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยตอนนี้อยู่ในคุกนะครับ แม้ว่าคุกนั้นจะถูกอ้างว่าเป็นห้องพิเศษบนชั้น 14 ของตึกแห่งหนึ่งในโรงพยาบาลตำรวจก็ตาม ขอย้ำนะครับว่าคนไทยที่มีสติปัญญาเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอกครับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรป่วยจนต้องถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ มีคำถามว่าแล้วทำไมผู้ที่มีอำนาจรัฐเนี่ย ถึงได้สร้างความไม่ไว้ใจให้เกิดกับระบบกฎหมายของไทยแล้วก็ระบบความยุติธรรมของไทยเรา หรือว่าผู้มีอำนาจรัฐต้องการให้สังคมไทยเนี่ยเป็นความไม่ลงรอยอย่างนั้นหรือเปล่าครับเกิดความร้าวฉานขึ้นมาใช่ไหม เกิดความไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีกแล้วหรือเปล่า และก็เกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆผู้มีอำนาจรัฐของไทยต้องการที่จะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยไม่เคารพหลักกฎหมายใช่ไหมครับ ไม่ต้องการที่จะให้เคารพหลักความยุติธรรมของประเทศไทยใช่ไหมครับ หรือว่าผู้ที่มีอำนาจรัฐไทยไม่ต้องการให้แผ่นดินไทยเนี่ยเกิดความสงบขึ้นมาอย่างนั้นหรือเปล่าครับ